진짜 예쁘다. 이거 벗기 싫다. 너무 예뻐 언니.
อืม
언니 이거 너무 예쁘다.
จะเอาให้ไอ
안녕하세요. 안녕하세요 หน่อย
안녕하세요 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทู Bangkok Ajumma นะคะ
ปากกมาดามค่ะ
<laughs> วันนี้ค่ะออมม่ามาเช่าชุดลอยกระทงบิ๊กซีรัตนาที่เบสสองจริงๆมาเช่าชุดลอยกระทงแต่ว่าที่นี่ชุดเยอะมาก มีทั้งชุดไทยแล้วก็ชุดเดรสเยอะมากๆ ก็เลยออมม่าตัดสินใจลองใส่ชุดเดรสกับชุดไทยนะคะ
ค่ะ
อ๋อ สวยมาก
จะแนะนำเป็นขาวมุกมันจะได้
อ๋อ อ๋อ
จะได้ contrast กันอย่างนี้
อ๋อโอเค โอเค
ค่ะเพราะถ้าอย่างนี้มันจะแบบไม่มีอะไรเด่นขึ้นมาเลย
อ๋อ
nothing stand out อย่างนี้ค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้ลองใส่
ได้ค่ะ
คือแบบไม่เหมือนกับฮัมบกเลย ถ้าฮัมบกอะ cover ทั้งหมด
ใช่
อันเนี้ยโชว์ อันนี้ใส่เฉพาะงานแต่งหรือว่า
อืมจริงๆอ่ะเออใส่งานแต่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนไทยอ่ะเวลาออกงานหรือว่าเวลาไปวัดหรือว่าเวลา
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
อยากสวยหรือว่าเวลา
ไปอยุธยา
ใช่ค่ะหรือว่า
อ่ะไปอยุธยา อือหือเต็มที่
อืม สวยสวย
โอ้โห เต็มที่เลย
เดี๋ยวคุณโซลาช่วยจับตรงนี้ให้เรานิดนึง
โอเคค่ะ โอ้นี่ครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่งก็ใส่ตอนเรียนที่เอแบกแป๊บเดียว แต่อันเนี้ยครั้งแรกในชีวิตใส่เต็มที่เลย
อืม อันนี้ก็เอเบก
อ้าวลุงพี่
อ๋ออ้าวไม่ใช่รุ่นซีฮันเหรอ
โอ้ย เขาอายุน้อยกว่าฉันสิบปี
อ่ะลุงพี่หรือเปล่าหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ลุงพี่
แล้วสี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสองโอ้โหลุงพี่มาก
อัน
สวย
หรือว่าถ้าจะเก๋ๆใส่ข้างละสองอัน
อืม ชุดไทยสวยมากเลย
หรือว่าจะใส่เก๋ๆข้างละสองอันก็ได้
ๆอ๋อ
หรือว่าถ้าเกิดบางคนรู้สึกว่าต่างหูเยอะเกินไปแบบแบบไม่ไม่ห้อยก็มีอันนี้จะเป็นห้อยใช่ไหมแบบติดหูก็มีเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดของของที่พอเริ่มไม่สวยหมองเนี้ยเราจะไม่ใช้แล้ว
อ๋อ อ๋อ อืม
เพราะว่าวันสำคัญของลูกค้าลูกค้าก็อยากได้สวยๆสำหรับคนที่
โอ้โห
นึกก็แต่งแต่งหน้าใหม่แต่งแต่งงานใหม่
แบบ
แต่งงานใหม่
สำหรับคนที่เอ่อคน
<laughs> สวยค่ะ
สวยมากสวยมากค่ะ
อืม
โอ้ชอบมากเลยเป็นยัง
เมื่อไหร่จะเสร็จอะครับ
ไม่เสร็จแล้วครับเฮ้ย 언니 어때요?
예뻐 예 뻐.
예 뻐요?
어, 진짜 예 뻐.
진짜 예쁘다.
หุ่นดีแล้วก็สวย
พูดถูกต้องนะคะ 어, 이거, 이거 입고 결혼식 해야 되는데, 그쵸? 이거를 치마 색깔 한번 바꿔 입어볼까요?
อืม
응. ใส่แล้วสีแดง 아니야 ชอบแดง
ไม่หม่ถึงบอกว่าคือชุดไทยอ่ะคือจะบอกให้คนอ่ะจะชอบแบบพาสเทลชมพูฟ้าส้มแต่พอใส่จริงๆอ่ะใส่แล้วสวยถ่ายรูปต้องเป็นสีเข้ม
อืม อื
ดังเดิมดีที่สุดใช่ปะ
ม อ๋อก็เลยต้อง
ใช่
เออแล้วไทยรูปเก่ามันมันดูไม่เหมือนเนาะ
อืม
อืม เอาวันนี้ค่ะ
춤 한번 추, 아니야.
춤,
아 니.
춤 이거 아니에요?
<laughs> ต้องเรียนก่อนอันนี้ยาก
어, 너무 예뻐. 아니, 뒤가 너무 예뻐, 언니.
อืม
บัดสะบัดสบายอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะถ่ายตอนที่มันกำลังจะตกลงอย่างเงี้ยแต่ขาไม่ต่างขา
어. 아, 잠깐 만, 잠 깐만. 이렇게? 이렇게? 다시 한 번만.
네.
진짜 예쁘다. 이거 벗기 싫다. 너무 예뻐, 언니.
음.
이거 약간 트로트 불러야 되는.
따라.
<laughs> 짜라란.
어, สวย
야, 이거 언니 약간 트로트 부르러 가야 돼. 아니면,
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
안녕하세요. 미스 빅시카.
아, 예쁜데?
괜찮아요?
근데 그거 같아. Nobody Nobody 할 때 그
สวยสวย
아, nobody.
ที่ว่าเนี่ยมันตลกเนี่ยที่ร้านอ่ะถ้าเกิดเช่าชุดอ่ะก็มีเครื่องประดับให้นะคะ
เช่า ถ้าเช่าชุดอย่างนี้เท่าไหร่คะ
พันหนึ่งร้อยใช่ค่ะ
พันหนึ่งร้อย โอเคเท่านั้นไม่ต้องซื้อแล้ว
ไม่ต้องซื้อ
เออเช่าดีกว่า
ค่ะ
ใส่อย่างนี้กลับบ้าน
อืม อืมกลับบ้าน
เดี๋ยวสามีตกใจ
หนึ่งสอง
สวยมาก
오, 이거 이쁘다. 여기 아래가 더 예뻐요. 이렇게.
ต้องใส่รองเท้าช่วยค่ะ
신데렐라입니다.
숨겨주는 왕자는 없고.
왕자님 어디 갔노?
อันนี้เท่าไหร่คะ
ให้ทาย
아니
ให้ทาย
สองพัน
มีเก้าร้อย
เก้าร้อย
ที่ร้านเช่า
너무 예쁜데 언니? 그 쵸?
อืมอืม예뻐
아니 사람이.
아,
ทั้งคู่ทั้งคู่
<laughs> เข้าใจด้วย
น้องเวเด้
โอ้
ถ้าอันนี้ใส่เดินข้างนอกคนนึกว่าเป็นดารานะเพราะว่าเพราะ
ใช่ใช่
ปะ
ว่าคือหน้าก็สวยชุดก็สวยไง
ปะปะ
<laughs>
โอเควันนี้ happy มาก ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
แต่
ด้วยความยินดี
วันนี้เช่า ชุดลอยกระทงแทน <laughs> โอ้เพราะว่าไม่มีที่ไปแล้ว ไปไหนดีอะ โอเค เปลี่ยนชุดแล้วก็ไปกินข้าวดีกว่า
อืม
안녕.